สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับหนูเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นมุมกินนั่งกินนะคะ ก็ได้เมนูเดิมนั่นแหละ วันนี้ไม่ใช่ขนมจีนนะคะ หนูอยากกินเส้นหมี่กับน้ำยาขนมจีนนะคะ มีขาวนะ มีขาวนะคะ เห็นไหมหนูมีอะไร มีทั้งเนื้อตากแห้ง อบกรอบ อบแห้งนะคะ อบ แล้วก็มีปลาโก๋ทอด มีปลาหมึกทอดนะคะ แล้วก็มีส้มผักเสี้ยน ผักก็มีเยอะแยะมากมาย <laughs> ดูเอาเด้อ วันนี้หนูอยากกินส้มตำด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูก็จะลองเอาส้มตำใส่สักคำหนึ่งดิ มันเข้ากันไหมกับไอ้นี่นะคะ อยากจะแบบโรยทีเดียวกินทีเดียวเลย ขี้เกียจมานั่งหยิบทีละอย่างสองอย่างนะคะ อืม อร่อยอยู่ ได้อยู่ ผักหนามค่ะ กลางปลาทู อืม ใส่ไปแบบนี้เลย กินพร้อมกันไปเลย ตำนิดเดียวนะคะ เพราะว่าหนูก็กินได้ไม่เยอะเนาะ เดี๋ยวมันจะเหลือ ขี้เกียจมานั่งแช่ตู้เย็นนะคะ เอาแค่นี้ก่อน วันนี้อยากกินช้อน อืม เอาเสียบสด กันจองลวก อร่อยนะ อร่อยนะ เส้นหมี่ กับน้ำยาป่า สาลี่ สาลี่ มันติดมันติดคอนะ ยังไม่ได้กินปลาหมึกไอ้นี่เลย เนื้อเนี่ยหนูไม่ได้ทำมากินกับข้าวนะคะ <coughs> ขอไป กินเผ็ดแล้วเสียงหาย เนื้อตากแห้งอ่ะหนูทำมาไว้กินเล่นนะ อบกินเล่นไม่ได้กินกับข้าว <laughs> หนึ่งกิโลเหลือ ไม่ถึงสิบชิ้น กินทุกวันทุกวันนะคะ อืม มันเหนียว ก็จะทอดกรอบๆมันไม่กรอบไม่เหมือนอบ ทอดเอาขึ้นเอาขึ้นเร็วเกินนะคะมันก็เลยไม่กรอบ ถ้าอบมันจะกรอบกรอบเลยแตกเป็นซี่เป็นซี่เลย แต่ปลาปลาโกนี่กรอบแน่นอน ไม่เค็มนะ อร่อยพอดีเค็มพอดี มันมันนัวๆถ้าบางบางเจ้าอ่ะมันจะเค็มเนาะ ก่อนซื้อทุกครั้งหนูถามทุกครั้งว่าเค็มไหม ถ้าเค็มหนูไม่เอา คนขายเขาก็จะบอกเลยว่าอันนี้เค็มอันนี้ไม่เค็ม ดูล้างมือนะคะเอาน้ำมาล้างมือด้วย โอ้ยมันเป็นอะไรนะ <laughs> อืม อืม เป็นยังไงเสียงเออ อันนี้ใบชะพลู ขนุนอ่อนที่เหลือนะคะ อืม อืม <laughs> อืม ลืมผักเสี้ยน กี่นาทีแล้ว <laughs> ตามองไม่เห็น อร่อยมากนะคะ อร่อย เสียงใครทำอะไรด้านนอกไม่รู้ นุกนุกก็ว่าทำไมมือหนูหอมหอมจัง มือไม่ได้หอมนะ นี่ <laughs> กระดาษทิชชู่หอม <laughs> ซื้อแบบกระดาษทิชชู่หอมมานะ หอมมาก หอมเหมือนน้ำหอม หอมแบบ เหมือนแป้งเด็กอะไรประมาณนั้น แต่หอมมากกว่านั้นนะ หอมเย็นๆไม่ปวดหัว กินเหมือน กินเหมือน เดินผ่านผู้หญิงแบบสวยๆ แล้วกลิ่นตัวหอม ประมาณนั้นค่ะจริงๆ จริงๆ อืม อืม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  ชุบมือสักนิดนึง โอ้ย แซ่บ แซ่บทุกคำ ไม่แซ่บก็ไม่กิน <laughs> หนูเป็นคนแบบนี้นะถ้าไม่แซ่บหนูไม่ฝืนกินนะ แต่ส้มตำปลาร้าคำหนึ่ง จะปิดคลิปแล้ว มันยาวนะคะเดี๋ยวจะจะกินต่อให้มันหมดไอ้น้ำที่มันเหลือเนี่ย อืม โอเคพอแล้ว <laughs> โอเค ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ก็รอติดตามชมดูกันนะคะว่าหนูจะกินอ่าอะไรในคลิปต่อไป หนูดูเวลาในโทรศัพท์ โอเคสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพระอวยพรนะคะทุกท่านนอนหลับฝันดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำๆรวยๆทุกคนนะคะ ทำกิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกคืน ทุกวันทุกๆคนทุกท่านนะคะโอเคบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ หนูจะปิดยังไงก่อนหนูขยับตัวไม่ได้เดี๋ยวนะ ขออภัยนะคะแป๊บหนึ่ง